สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งตัวสำหรับเพื่อนๆที่ขอกันเข้ามานะครับผมเป็นสายแต่งตัวแบบ โนหมด นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมก็จะแต่งตัวให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่า อ่าแต่งตัวแบบ โนหมด อ่าเซิร์ฟหนึ่ง Channel หนึ่งแต่งยังไงนะเพื่อนๆเนี่ยก็คือ Emblem เนี่ยก็คือเราห้ามใส่นะครับผมมันใส่ใส่ได้แต่ว่าห้ามบวกนะผมต้องใส่แบบไม่บวกนี้อันนี้ก็คือ M เอ็ม สี่ ทองนะ ป้ายป้ายแบบสีทองก็คือเราเล่นแต่ เอ็ม สี่ ตลอดนะเพื่อนๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีบวกอะไรนะเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆลองดูในตัวเลยเดี๋ยวผมก็จะแต่งตัวแบบเบาๆให้เพื่อนๆดูนะสำหรับสายโนหมดนะอันนี้คือตัวรองผมนะครับผมเพื่อนเนี่ยผมมีอยู่ตัวรองประมาณสามตัวสามรหัสนะเนี่ยผมก็ใส่ประมาณนี้ รองเท้าก็เนี่ยอันนี้เลยนะครับผมใส่เลยของไวเปอร์นะผมเพื่อน มันก็จะบวกอ่า speed สี่นะครับผม body ไม่มีนะครับผมเพื่อนๆคือแต่งแบบเบาๆนะอันนี้ก็จะเป็นซองปืนพกนะครับผมแล้วก็ กางเกงเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้คือสายโนหมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยคือเล่นแบบโนหมดห้าห้านะครับผมเนี่ยก็ใส่ถุงมือ ของ Black Dragon นะผมแล้วก็ ลายที่แขนนะใส่อันไหนก็ได้นะแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย เนี่ยผมจะใส่เป็นของ Dragon แล้วกันนะครับผม แล้วก็เสื้อนะผม ผมก็จะใส่เป็นของ Black Dragon นะผมเนี่ยมันไม่บวกอะไรเยอะนะหลายๆคนมาร้องผมนะว่าบวกเยอะเกิน นะครับผม มันเล่นประมาณนี้นะครับผมมันไม่ต้องจำเป็นต้องแต่งอะไรท่วมนะครับผมบอกเลยผมไม่ได้ผมถึงจะแต่งตัวเยอะก็จริงแต่ว่า body ไม่ได้บวกอะไรเยอะเลยครับผมเพื่อนคือแบบ เอามาแต่งหล่อแต่งเท่เล่นนะครับผมเพื่อนหลายหลายคนก็มาร้องผมว่าแต่งตัว อ่าหนักเกินแล้วก็ไปเล่นเนี่ยเพื่อนลองดูนะเนี่ยผมแต่งเต็มประมาณนี้นะไปเล่นโนหมดนะเพื่อนๆกันแสงก็ไม่ใส่นะผมโนหมดนะ เนี่ย body ประมาณนี้นะผมสิบห้าแล้วก็ headshot สิบประมาณสิบห้านะผม เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ Platinum ก็คือห้ามเล่นนะครับผม F เอฟ เอ็น ก็ห้ามเล่นนะผมเนี่ยผมก็จะเล่นปืนนี้นะเนี่ย สกาย H นะครับผมเนี่ยทั้งเกม คือเล่นสายโนหมดผมแต่งประมาณนี้จริงๆนะครับผมเพื่อนแล้วก็เล่นประมาณนี้ นะครับผมหลายๆคนก็ไปแต่งตามได้นะครับผม ถึงจะแต่งตัวแบบแน่นก็จริงนะครับผมแต่ body มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะอันนี้คือเหมาะสำหรับเล่นสาย โนหมดนะครับผมเซิร์ฟหนึ่ง Channel หนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนเพื่อนๆที่เข้าไปก็จะเห็นอ่าหน้าห้องก็บอกว่าโนหมดนะครับผมเนี่ยโนหมดแต่งประมาณนี้สำหรับผมนะที่ผมเล่นประจำนะผม ไม่ได้แต่งแบบ body เยอะเหมือนตัวหลักผมนะตัวหลักผมก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ความเร็ว speed ก็ประมาณสี่หรือห้าประมาณนี้นะผม อันนี้ก็คือแต่งเป็นแนวทางโนหมดนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ